สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูสวนส้มนะครับ แปลงตัวอย่าง สวนส้มแปลงนี้นะครับ ได้อัดยาแก้อักเสบหรือยาแอมพิซิลลินมาได้ประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือน ตั้งแต่เดือนกันยานะครับ เดือนนี้เดือนมกราคมละนะครับ เรามาดูนะครับว่าผลงานของโทมารุนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับคือโทมารุนะครับ เป็นตัวสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ยาปฏิชีวนะก็คือแอมพิซิลลิน ที่เราได้ใช้ร่วมกับยาแอมพิซิลลินในการอัดเข้าลำต้นนะครับของส้มสายน้ำผึ้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าหลังจากที่ได้อัดยาแอมพิซิลลินนะครับร่วมกับโทมารุเป็นเวลาประมาณ 5 เดือนแล้วนะครับจากปกตินะครับ 3 เดือนต้องอัดละนะครับ จะส่ออาการใบลาย แล้วก็จะส่ออาการขาดยาแก้อักเสบนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับจะขออธิบายนะครับในส่วนของวิธีการใช้โทมารุให้ทุกคนได้รู้ก่อนนะครับว่าตามปกตินะครับใช้ยาแอมพิซิลลินนะครับก็ประมาณ3 ขีดนะครับต่อน้ำ 20 ลิตร หรือประมาณ 3 กิโลนะครับต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับแต่สำหรับการใช้ร่วมกับโทมารุนั้นนะครับเราให้ลดยาแอมพิซิลลินลงจาก 3 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับให้เหลือเพียงแค่ 1 กิโลนะครับแล้วก็ใช้ตัวโทมารุนะครับร่วมกับยาแอมพิซิลลินประมาณ 1,500 ซีซีนะครับร่วมกันเข้าไป แล้วก็ใช้อัดเข้าลำต้น 5 เดือน เรามาดูด้วยกันนะครับว่าส้มแปลงนี้ที่อัดยาโทมารุร่วมกับแอมพิซิลลินนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูครับนี่ครับคือส้มรุ่นใหม่ที่ออกมาครับเนี่ยฮะลองดูความเขียวความสมบูรณ์ของมันครับแล้วก็ลองตามผมมาดูนะครับ ตรงนี้ฮะตามผมมาดูได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็ เห็นไหมฮะทุกคนจะเห็นครับ ตรงนี้ดอกตูมก็มีครับ ดอกตูมขนาดนี้ ดอกตูมขนาดเล็กดอกบานนะครับมาดูตามกันเข้ามาครับ ข้างในนี่ฮะเห็นไหมฮะตรงโซนนี้ครับดอกบานเต็มที่แล้วครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะแล้วก็ใบของเขานะก็จะยังเขียวแบบ เขียวชอุ่มเลยครับเห็นไหมฮะเขียวสวยมากครับ นี่ก็คือผลงานของ โทมารุนะครับที่เราได้ นำมาทดลองกับสวนนี้เห็นลูกนะฮะตอนนี้ ลูกเล็กๆออกมานะครับเห็นไหมฮะลูกขนาดนี้ก็มีขนาดนี้ออกมาอีกก็มีครับ จะออกเป็นแบบโอ้โหหลายรุ่นมากนะครับบนต้นนะครับ เราก็จะเห็นได้นะครับ ชัดเจนนะครับ แม้แต่ว่าใบออกมารุ่นใหม่นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูครับเนี่ยฮะ ตามหลักแล้วถ้าขาดยาแก้อักเสบนะครับ มันจะใบมันจะออกลายแล้วนะครับ แต่นี่ไม่ลายครับเห็นไหมฮะใบยังโอ้โหนิ่มมาก และที่สำคัญที่สุดครับ ผมจะพาทุกคนมาดูครับ ตรงนี้ครับตามผมมาดูเลย นี่คือร่องรอยนะครับของการ เจาะลำต้นนะครับ เพื่อที่จะอัดยาแอมพิซิลลินเข้าลำต้นนะครับ ผมมาดูครับนี่ครับ รอยแผลครับปิดหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ รอยแผลที่อัด ก่อนๆนั้นเห็นไหมฮะนี่นะครับ นี่ครับนานไม่นานก็ดูได้เลยครับนี่ฮะ รอยแผลปิดหมดครับนี่ฮะไม่มีละ แผลปิดหมดเลยก็คือมันได้5 เดือนแล้วอะครับนี่ฮะ5 เดือนแล้วแต่ส้มแปลงนี้นะครับยัง ไม่ส่ออาการขาด ยาแก้อักเสบแต่อย่างใดวันนี้ ให้ลูกค้าได้เริ่มอัดอีกรอบนึงแล้วนะครับเพราะว่ามัน5 เดือนผมว่ามันน่าจะถึงเวลาละ ตามหลักแล้ว3 เดือนก็ต้องอัดเพิ่มแต่5 เดือนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าสุดยอดละ5 เดือนถือว่ายืดเวลาได้อีกจริงๆแล้วเนี่ยสามารถยืดได้ถึง6 เดือนครับทุกคนตรงนี้ยืดได้ถึง6 เดือนแต่ว่าสำหรับ รอบนี้เราให้เพียงแค่5 เดือนพอนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคุยกับเฮียอาคมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวน สวนส้มแปลงนี้นะครับว่าหลังจากที่ได้ใช้ยาแอมพิซิลลินร่วมกับโทมารุแล้วเขามีความรู้สึกเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียอาคมด้วยกันครับ ครับทุกคนครับวันนี้ผมได้อยู่กับเฮียอาคมนะครับเจ้าของสวนที่เมืองนะนะครับครับสวัสดีครับเฮียอาคมครับสวัสดีครับ ครับหนักหน่อย <laughs> เฮียอุ้มครับ ก็อยากจะรบกวนสอบถามเฮียอย่างนี้ครับว่าส้มแปลงนี้เนี่ยอัดยาแก้อักเสบคือยาแอมพิซิลลินนะครับครั้งล่าสุดเดือนไหนครับเฮียครับ
กันยาครับผม
เดือนกันยาตอนนี้เนี่ยเดือนมกราคมนะครับปี2568ละนะครับนับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเข้าเดือนที่5เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ ในการอัดยาแก้อักเสบในรอบนั้นในรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือเฮียใช้แอมพิซิลลินร่วมกับตัวโทมารุใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์พอดีอาจารย์แนะนำตัวนี้มาให้ใช้เห็น
ครับ
ผลดีมากเลยครับเขียว5 เดือนแล้วยังไม่มีอาการโทรมเลยครับ
<laughs> ยังไม่มีอาการโทรมเลยครับว่าจากปกติเราใช้ตัวแอมพิซิลลิน3ขีดต่อน้ำ20
ครับผม
ลิตรแต่หลังจากนั้นเราใช้โทมารุคือใช้แอมพิซิลลินแค่1ขีด
ครับ ใช่ครับผม
กับโทมารุ150 ซีซี
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มันสามารถยืดอายุ ของแอมพิซิลลินได้ถึงตอนนี้5
ใช่ครับ
เดือนยังไม่มีอาการแต่เราต้องอัดแล้วใช่ไหม
ครับยังไม่มีอาการ ใช่ครับ
<laughs> เราจะไม่รอนะครับจะไม่รอให้มันถึงอาการขาดแต่ว่า 5 เดือนถือว่าสุดๆแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็คือเราได้ยินจากปากของผู้ใช้จริงละ
จะอัดละ ครับ ใช่ ครับ ครับแน่นอนครับตัวเนี้ยโอเคเลยครับ
นะครับ ชัดเจนนะครับเฮียครับ
ดูดซึมได้ดีมากครับ
ดีมาก
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาด้วยครับผม
ครับเฮียอยากจะบอกกับเกษตรกรที่ทำสวนส้มที่ใช้แต่แอมพิซิลลินอยากจะบอกเขายังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องโทมารุ
ครับ เพื่อนๆอาชีพ เดียวกัน นะครับก็อย่าแนะนำให้ใช้ของดีครับผม ใช้แล้วดีแน่นอนเพราะว่า ข้อแรกลดต้นทุนนะครับข้อที่สองคือมันเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีมากครับ
ครับ และยืด ระยะเวลา
ยืดระยะเวลาในการอัดครั้งที่สองด้วยครับผมครับ
ประหยัดได้หลายทางเลย
ครับใช่ครับ
ครับผมต้องขอบคุณนะครับเฮียอาคมนะครับที่ได้ให้รายละเอียดนะครับการใช้โทมารุนี่ก็คือเอามาให้รอบที่2แล้วเฮียก็จะเริ่มอัดอาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่ครับผม
ติดใจแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคครับทุกคนครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโทมารุนะครับตัวที่จะเสริมประสิทธิภาพยาแอมพิซิลิน แล้วก็ช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ จะทำให้ใบเขียวนานนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ยาแอมพิซิลินเพราะแอมพิซิลินราคาสูงขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้ แนะนำได้เลยครับโทมารุครับ สุดยอดครับ
ใช้ดูครับผม